ไปพ่อ อะไรอ่ะ ลูกสนุก ไม่ใช่ดิ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เขาเรียกอะไร
พ่อมันคืออะไรอ่ะ
เขาก็ไม่รู้ ถามลุงสิเขาเรียกอะไร
ฮะอะไรนะ
มันคืออะไรอ่ะ
เกม G-Folk Woodball กีฬาวูดบอลนั่นเอง
วูดบอลนะครับ
ครับ
มันเล่นยังไง
ตีลูกให้เข้าประตู
ให้เข้าตรงกลางนะลูก
ให้เข้าตรงกลางอ่าแต่เกมของเราจะมีการเล่นเสิร์ฟที่หนึ่งคือตีครั้งที่หนึ่งให้มาถึงบริเวณนี้
อ๋อครับ
ครั้งที่สองวางให้ใกล้ประตู ครั้งที่สามยิงให้เข้า
อืม
ถ้าใครแม่นๆยิงครั้งเดียวเข้าเลยก็ได้
อืม
ถ้ายิงครั้งเดียวเข้าได้สามแต้ม
ครับ
ถ้าตีแล้วมาอยู่บริเวณนี้แล้วก็ยิงเข้าภายในครั้งที่สองได้สองแต้ม แต่ถ้าตีแล้วลูกมาอยู่ตรงนี้เคาะไปวางข้างหน้าอีกทีนึงแล้วก็ยิงเข้าจะได้หนึ่งแต้มอ่าอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าเสิร์ฟมาจากจุดเริ่มต้นลูกมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ครั้งที่สองตีให้ไปใกล้ประตู
ไม่ว่าทำ
อ่าถ้าลูกนี้ยิงเข้าไม่ได้คือไม่ได้แต้ม
ครับ
แบบนี้
เฮ้ย
อ่านี่คือศูนย์นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเสิร์ฟมาปุ๊บมาตกอยู่ตรงนี้ แล้วครั้งที่สองยิงเลย
เฮ้ย
ถ้าเข้าลูกนี้จะได้สองแต้ม ก็คือเวลาแข่งกันน่ะอย่างคนที่หนึ่งเมื่อกี้สนามนี้ไม่ได้แต้มละแต่คนที่สองได้ศูนย์แต้มเอ้ยคนที่สองได้สองแต้มสมมติคนที่สามเล่น คนที่สามเล่นไม่ยิงแต่จะวางให้ไปใกล้อีกนิดนึงอ่าแล้วก็ครั้งที่สามถึงจะยิงคนที่สามก็จะได้คะแนนหนึ่งแต้ม
ยอด
ครับ
เพราะฉะนั้นสามคนเมื่อกี้เนี่ยจะมีคนที่สองได้สองแต้มเป็นผู้นำพอจบสนามนี้ก็ขึ้นไปสนามต่อไป
อ๋อ
ทั้งหมดสิบสองสนามถ้าครบสิบสองสนามใครเก็บแต้มได้เยอะสุดก็เป็นผู้ชนะไป
โอ้สิบสองสนาม
อ่าอย่างเงี้ยเราเวลาฝึกฝึกแล้วก็ฝึกยิงครับอย่างเงี้ยตอนนี้ครูกำลังฝึกยิงอยู่ระยะไกล
โอ้มันก็ได้สามสิบหกแต้ม
อ่าอย่างเงี้ยครูก็ได้สองแต้มแล้วถ้าสมมุติว่าครูเสิร์ฟมาถึงตรงนี้
ถ้าเสิร์ฟได้หมดทุก ทุกสิบสองอันนี้ก็ได้สามสิบหกแต้ม
อ่า หนึ่งคนจะเล่นไม้หนึ่งอันกับลูกหนึ่งลูก อันนี้เป็นการซ้อมเฉยๆ เวลาครูซ้อมครูก็จะซ้อมหลายๆลูกจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปเก็บไง เดี๋ยวถ้าสนใจ เย็นๆก็ มาเล่นได้เดี๋ยวสอนให้ครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ คลิปนี้ผมอยากจะทำคลิปอธิบายตอบคำถามให้กับสมาชิก บางท่านครับสอบถามมาว่าในการเล่นเกม G-Folk Woodball ในจังหวะที่สองนะฮะ ก็คือจังหวะในของการวางนะฮะ เมื่อเสิร์ฟมาแล้ว แล้วก็ ลูกยังอยู่ห่างจากเกตประตูอยู่ ต้องการจะวางครั้งที่สองเพื่อให้ยิงจบครั้งที่สามให้ได้เพื่อเก็บหนึ่งแต้ม แต่หลายท่านบอกว่าเวลาวางแล้วลูกวูดบอลมักจะไปติด ที่ เกตนะฮะหรือ เรียกว่าอะไรติดหูนั่นเองครับก็คือ มันไม่สามารถยิงได้นะฮะบางทีวางไปแล้วก็ มันไม่ไปตรงบริเวณที่ตั้งใจไว้มันจะเลยนะฮะ เดิมทีอยากจะวางไว้หน้าเกตห่างประมาณสักหนึ่งเมตรหรือหนึ่งเมตรครึ่งเพื่อจะยิงให้ได้แต่ผลปรากฏว่าเมื่อวางไปแล้วเนี่ยลูกมันจะวิ่งเข้าหาเกตบางครั้งมันก็จะไปติดข้างเกตทำให้มุมมันแคบยิงไม่ได้หรือบางทีลูกมันจะออกทางซ้ายทางขวาไม่ตรงหน้าเกตเลยซะทีเดียวนะฮะ สมาชิกก็เลยถามว่ามีเทคนิคการวางอย่างไรที่จะไม่ให้มันวิ่งเข้าไป ติดหูข้างเกต หรือไม่ไหลไปอยู่มุมแคบนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ G-Folk จะอธิบายให้ฟังอีกสักรอบหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับเทคนิคในเรื่องของการวางนะฮะ จังหวะของการวางเนี่ย บางทีคนเรา นึกว่าถ้าเราคิดว่าเราต้องการวางให้ห่างจากหน้าประตูไปประมาณสักหนึ่งเมตรหรือไม่เกินหนึ่งเมตรครึ่ง ทำไมลูกมันไหลเข้าไปในประตูนั่นก็เป็นเพราะว่า เรากะ วางลูกไว้ ห่างจากประตูหนึ่งเมตรก็จริง แต่เวลาแรงของเราตีไปมันมีความรู้สึกว่าเราจะตีถึงจุดที่เราตั้งใจไว้แต่เราลืมคิดเผื่อไปว่าลูกวูดบอลมันมีแรงเฉื่อยพอลูกมันไปถึงจุดนะนี่สมมติว่าจุดที่เราต้องการวางนะครับ แล้วก็ เราเสิร์ฟลูกวูดบอลมา ต้องให้ลูกบอลถึงจุดนี้ ลูกบอลมันถึงก็จริงครับความรู้สึกว่ามันถึงแล้วแต่แรงเฉื่อยของลูกวูดบอลที่มันกลมอยู่มันก็จะไหลเลยไปอีก ประมาณหนึ่งเมตรถึงเมตรหนึ่งเมตรครึ่งมันจึงทำให้ลูกมันวิ่งเข้าหาไปไปตรงไปหาเกตแล้วไปติดหูบ้างเลยหลังเกตออกไปบ้างนะฮะ หรือ ถ้าเราไม่ได้ตรงยิงไปตรงกลางหน้าเกตอาจจะโดนหน้าไม้ผิดเฉียงไปด้านข้างทำให้มุมมันแคบลงไปบ้าง ก็ นี่แหละครับคือปัญหาของการวางแล้ว มันทำให้ไม่สามารถมีมุมยิงได้เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูชัดๆนะจากการตีเลยนะครับผม สมมุติว่า ลูกนี้จะเป็นตัวมาร์กนะฮะบริเวณที่เราต้องการวางลูกให้อยู่ตรงลูกนี้นะฮะเพื่อที่จะยิงในช็อตที่สามนะฮะ นี่คือจุดที่เราต้องการนะครับแต่เวลา วางมาจะเกิดปัญหาแบบนี้ครับ เราตั้งใจที่จะวางลูกให้อยู่ในระยะลูกที่เรามาร์กไว้แต่มันเลยออกมาอยู่ข้างหูแบบนี้อันนี้เป็น กรณี ที่หลายๆคนเจอแล้ว คิดว่ามันควรจะแก้ไขยังไง เทคนิคของผมก็คือ ถ้าเราต้องการวางลูกไว้จุดนี้นะครับ
ลากไปแปลงถนนขยายไป
อ่า
ไม่มีตอง
ผมก็จะ เผื่อไว้นิดนึงครับว่า เราจะต้อง มาร์คหรือตั้งใจวางลูกให้ถอย ออกไปอีกประมาณหนึ่งเมตรหรือหนึ่งเมตรครึ่ง เผื่อแรงเฉื่อยครับ พอเราตีน้ำหนักพอมาถึงจุดที่เรามาร์กไว้แล้วแรงเฉื่อยของมันก็จะวิ่ง ไปข้างหน้าอีกประมาณหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรครึ่ง มันจะมาได้จุดที่เรายิงง่ายพอดีครับ นี่ครับ สังเกตนะครับว่าลูกเมื่อสักครู่นี้ผมกะน้ำหนักให้ถึงแค่ ลูกแรก แต่ เวลาผม ตีออกมาน้ำหนักมันถึง พอมันถึงแล้วปุ๊บแรงเฉื่อยของลูกยังวิ่งมาแต่มันจะไม่เลยลูกที่ ระยะที่เราต้องการยิงเพราะฉะนั้นจังหวะนี้มันจะทำให้เรายิงง่าย นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ จะสังเกตได้ว่าลูกทุกลูกนะฮะไม่มีลูกไหนที่ อยู่ ที่มาไม่ถึงจุดมาร์คลูกแรกเลย จะผ่านลูกแรกตลอดเพียงแต่ว่ามันจะตรงเกตหรือจะเบี้ยวเฉียงออกด้านข้างหรือเปล่าขึ้นอยู่กับสภาพสนามด้วย จะมีอยู่ลูกหนึ่งที่ มันวิ่งทะลุมาถึงหน้าเกตเลยนะฮะอันนี้ก็จะมีผลในเรื่องของน้ำหนักลูกด้วยครับถ้าเกิดลูกที่มีน้ำหนักแตกต่างกันนะฮะมันจะทำให้ลูกวิ่งช้าเร็วหรือไปใกล้ไปไกลก็มีผลเกี่ยวกับน้ำหนักด้วยนะฮะอย่างลูกที่มันวิ่งมาตรงนี้อาจจะเป็นลูกที่มีน้ำหนักเบาทำให้เวลาผมใช้แรงตีกะน้ำหนัก มันทำให้แรงเฉื่อยวิ่งไป ไกล มากกว่าที่เราคำนวณไว้ก็ จะมาติดประตูส่วนลูกอื่นๆน้ำหนักได้หมดครับเพียงแต่ว่าสองลูกมีสองลูกที่ มาในพื้นที่ที่มันเทลาดทำให้ลูกมันกลิ้งหลบไปเพราะฉะนั้นอีกสี่ลูกที่เหลือสามารถอยู่ในตำแหน่งยิงได้ก็ลองนำไปใช้ดูครับว่าถ้าเราต้องการ วางลูกหน้าประตูในระยะไม่เกินหนึ่งเมตรหรือหนึ่งเมตรครึ่งก็เผื่อจุดมาร์ค เผื่อน้ำหนักมือให้ถอยหลังออกไปอีกประมาณหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรครึ่งเหมือนกัน แล้วพอเราตีไปปุ๊บ แรงเฉื่อยจะพาให้ลูกวิ่งมาข้างหน้า มาตรงจุดที่ห่างจากประตูตามที่เราต้องการนะฮะเพราะฉะนั้น การคำนวณน้ำหนักก็อยู่ที่ระยะการวางด้วยนะถ้ายิ่ง อยู่ระยะไกลออกไปนะฮะเมื่อสักครู่นี้ระยะประมาณห้าเมตรเอ่อประมาณ สามถึงสี่ เมตรก็ออกน้ำหนักเบาหน่อยแต่ถ้าเราต้องการมาวางหนึ่งเมตร ถ้าเราอยู่ไกลจาก จุดนี้ไปอีกเยอะเลยหลายเมตรก็ จุด mark ที่เราต้องการ mark ให้เผื่อไว้ก็เผื่อประมาณสักสามเมตรถึงห้าเมตร มันก็จะทำให้แรงเฉื่อยที่วิ่งมาเนี่ยมันก็จะวิ่ง ไกลขึ้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับ น้ำหนักในการวางแล้วก็ระยะในการวางด้วยก็ลองไปฝึกดูนะครับถ้าได้ผลอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้ครับผมถ้ามีปัญหาอะไรก็สอบถามมาได้สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ